โอ้ยอันไม่ไหวแล้วอะเอาไปด้วยแล้วกัน เฮ้ยเอาคอมไปด้วยเดี๋ยวก็มีคนมาแย่งโต๊ะสิวะแต่ถ้าวางทิ้งไว้อะหายแน่โอ้ย ขอบคุณนะที่นั่งเฝ้าโต๊ะให้อ่ะ
อืม แล้ว พี่ทำงานอะไรอยู่อะ
เออขอโทษนะคะไรเดอร์รบกวนรอข้างนอกนะคะอย่ามานั่งตากแอร์ในนี้
อ๋อน้องเข้ามากับผมครับ
คือว่าพื้นที่ในร้านเนี่ยนะคะ
เออถ้ายังไม่ได้เอากาแฟแก้วหนึ่งแล้วก็เค้กเหมือนเดิมอีกชิ้นหนึ่งครับ
พี่
โอเคไหมครับ น้องเขาเป็นลูกค้าร้านนี้แล้ว
จริงๆ ไม่ต้องก็ได้นะพี่ ผมมารอของแป๊บเดียวอ่ะเดี๋ยวก็ไปแล้ว ชินแล้วล่ะ ที่ต้องเจออะไรแบบเนี้ย
อย่าพูดแบบนั้นสิ ทุกคนก็มีคุณค่าในตัวเองเหมือนกันทั้งนั้นแหละ ถึงมินจะเป็นไรเดอร์แต่ก็เป็นตัวแทนลูกค้าร้านเขาเขาจะพูดแบบนี้กับมินไม่ได้
เฮ้ยพี่ นี่มันรายการที่ผมจะไปประกวดนี่
อ๋อ ใช่คือพอดีกำลังหาข้อมูลอ่ะ กำลังเขียนนิยายเรื่องใหม่เกี่ยวกับอันนี้พอดีอ่ะ
ดีเลย แล้ว พี่ดูแล้วเป็นไงอ่ะสนุกปะ
สนุก ทุกคนดูพยายามมากเลยอ่ะแต่มันก็ดูจะยากมากเหมือนกันอ่ะ เหมือนตอนที่พี่เริ่มเขียนนิยายใหม่ๆเลยอ่ะ ยังไงมินก็ สู้ๆนะ ถ้ามินได้เดบิวต์แล้วอ่ะ พี่จะไปเป็นแฟนคลับคนแรกเลย
อืม
ขอโทษที พี่พูดมากไปหน่อยอ่ะ
ไม่เป็นไรเลยพี่
แต่ลุงนี่ก็อุตส่าห์ไปหาข้อมูลมานะ แต่ก็น่ารักดี
อะไรนะ วันก่อนใจดีวันนี้น่ารักเลยเหรอ
อ๋อต้องแฟนช้างเวลาไปเชียร์ด้วยนะ
แฟนฉัน คือคำนี้ยังหาข้อมูลไปไม่ถึงเลยอะ
งั้นก็ ต้องเต้นตาม challenge ช่วยโปรโมทด้วยนะ
ได้สิ ได้อยู่แล้วเรื่องเต้นนี่พี่ถนัดเลย
ผมเชื่อแล้วล่ะ ว่าพี่จะคอยเอาใจช่วยผมอะ ออเดอร์ผมได้แล้วอะ ผมไปก่อนนะ
บ๊ายบาย แบบนี้นี่มันเหมือนเรารู้สึกชอบเขาเลยอ่ะ คงใช่แล้วจริงๆ แบบนี้อ่ะเรียกว่าชอบ อชิช่วยเพื่อนด้วย มันเหมือนว่าเพื่อนจะโดนขโมยหัวใจไปแล้วอะ
ได้แล้วค่ะ เครื่องดื่มกับอาหารที่สั่ง เอ้า แล้วคนที่จะกินไปไหนอะคะ
กลับไปแล้วครับ
ยังยังรับอยู่ไหมคะ รับเนาะคะ สั่งมาแล้วนะคะ ทานอีกชุดคงไม่เป็นไร Enjoy นะคะ